มาร์คโอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูขอมาอยู่ด้วยแล้วกันนะ
ที่อะไรเหม็นๆวะ
ห้องก็ใหม่จะมาเหม็นอะไรมึงอำมะเนี่ย
โอ้โหแฟนเอาไปทิ้งไป
ฮะ เฮ้ยนี่ถ้ากูไม่เห็นกับห้องสไตล์ loft ของมึงที่สวยขนาดนี้นะกูต่อยมึงไปแล้วมึงแต่งสไตล์แบบมาริโอป่ะ
ทำไม เอ้าดูมาเออแฟนเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ย
ดุมันดุ
มาดูเฮ้ยแฟนไอ้แฟน
กลัว
โอ้โห
เดี๋ยวขอเก็บของในตู้นะ
เก็บของเฮ้ย
เฮ้ยเออ
อ่า
สวัสดีครับ ใครเอามา
ช่างอันนี้ช่างตู้คอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์เขามาดูความเรียบร้อยอะไรให้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เขาเป็นช่างมืออาชีพไงเขาทำเก่ง
เฮ้ยตู้กว้างมากเลยเนี่ย
ใช่ กินข้าวไหมอุ้ยโอ้ยตู้ไปอะไรพะเนี่ย
อุ้ย โอ้ยหัวกูนี่ เฮ้ยม่านม่านรูดปะรูดได้ปะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดีกว่าเพราะเขาเพิ่งทำไป
เฮ้ยดูวิวก่อนเลยดูเอ๊ะ
ทีเดียวเลยแป้นแป้น อ๋อเกือบลืมนี่นี่ช่างเหมือนกันช่างเขามาดูผ้าม่านไง
ใคร แล้วทำไมช่างที่นี่มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยวะ
ความเรียบร้อยสวยงามก็ต้องให้ผู้หญิงดู
ช่างผู้หญิงที่นี่สวยทั้งนั้นเลยนะ
นอกจากเฟอร์สวยช่างสวยไง
เออมันคู่กันไง
เอาของ
เออขอนอนก่อนแล้วกัน
แฟนแฟนแฟน
เฮ้ยไอ้นุ่มเลยอ่ะ
ใช่เออเฮ้ยเบาๆเตียงมันยังใหม่อยู่ไงแฟนแฟนไม่ไม่ได้ตุกติก
เป็น pocket spring ไม่ใช่เหรอ ตุกติกปะเนี่ย มึงไม่เคยเป็นอย่างนี้มึงเปลี่ยนไปมึงไม่เคยเป็นอย่างนี้มึงซ่อนอะไรไว้
ไม่มีอะไร
อ๋อผิดกฎหมายปะเนี่ย
เฮ้ย
มึงจะวัดกับกูเหรอความไวกูเป็นเลิศอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพันกันหมดไอ้เหี้ยเฮ้ย
นี่อะไร
นี่มึงอย่าบอกนะว่านี่ช่างอีกคนนึงอะหรือว่ามึงซ่อมช่างซะแล้วนี่ใครไอ้
แฟนกูไง
แล้วทำไมมึงไม่บอกกูว่าแฟนมึงอยู่ที่ห้องอะกูไม่เอาของมาตั้งตรงนี้
โอ้ยซัดโทรมาบอกเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปนอนบ้านมึงนะเดี๋ยวพอกดกิ่งเท่านั้นแหละรู้เลยอยู่หน้าบ้านกูแล้ว เอ้ย
ยินดีกับความสำเร็จของมึงด้วยโอ้โหในที่สุดมึงก็มีห้องเป็นของตัวเองสักที
ครับผม อืม
สุดยอดห้องสุดยอดมึงนี่ตู้เตอะมากมากมากปล่อยแล้ว สุดยอดหลายตังค์อยู่
ไม่บานปลาย
คุ้มคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยของเขาดีขอขออนุญาตเยี่ยมชมได้ไหม
ได้ได้เรียนเชิญเรียนเชิญ
เออในตู้นี่มีอะไรอ่ะ
อ๋อตู้ไม่มีอะไรไอ้ตู้เนี้ยตอนทำอะเก็บของได้เยอะมาก
ไอ้มาร์ค
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูเพื่อนมึงนะตู้ไม่มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไร
ขอดู
ไม่เพราะว่าของมันเยอะเฮ้ยเติ้ล
กูหลอกมึงกูจะดูเฮ้ย โซ่ มึงมีโซ่ไว้ทำอะไร
เอาไว้รับของในห้องแบบเผื่อเดี๋ยวกันอะไร
กูจะยอมเชื่องสักครั้งนะเพราะคนอย่างมึงอ่ะไม่เคยโกหกกู
<laughs>
กูกลับละ
โชคดีโชคดีเฮ้ยเติ้ล
กูหลอก โอ้ไอ้ทำมากุญแจมือ
กุญแจมือ
คนอย่างมึงอ่ะพวกกุญแจมือ มึงหลอกกูไม่ได้หรอกไอ้มาร์คมึงคิดว่ากูไม่รู้หรอสารวัตรครับผม
ครับผม
สารวัตรมาตามจับผู้ร้ายใช่ไหมครับผม
ใช่สารวัตรมาตามจับผู้ร้ายได้ข่าวว่าแถวนี้ขโมยขโจรเยอะเออทำสบาย
สารวัตรหลอกผมไม่ได้นะครับ
ใช่แบบสารวัตรไม่เคยหลอกหรอก
ไอ้สารวัตรมีอะไรนะไพ่อะสารวัตรบอกผมได้นะครับ
ได้ไม่มีปัญหา
มึงคิดว่ามันจะจบอะไร
เฮ้ย
แต่
แจ้
มึงเป็นคนจีนก็ไม่บอกตระกูลอะไรแซ่อะไร
แซ่จุย
เราแซ่จุ้ยเอ้า โอ้ยนี่ไม่ใช่แซ่ธรรมดานะ
แซ่อะไร
นี่แซ่นี่ตุ้มตุ้มแซ่
ตุ้มแซ่
ตุ้มแซ่ตุ้มแซ่ตุ้มตุ้มแซ่ตุ้มแซ่
ตุ้มแซ่ตุ้มแซ่ตุ้มแซ่
ตุ้มแซ่
เฮ้ย
มึงเล่นอะไรเนี่ยไว้กูเคิร์มตั้งนานแต่มันไม่ชอบมาพากลจริงๆเลยห้องนี้มันแปลกๆนี่เลยนี่เลย
อะไรชิน
ลิ้นมันไม่ค่อยสบาย
ลิ้นชัก
มุกซาร่าเขาเดี๋ยวมึงสังเกตไหมว่ามีใครบางคนหายไป
มันต้องมีอีกสองคนที่หายไป
เฮ้ย
กุ้ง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 
แทมแทม
เอาอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนะอนุญาตดีงาม
ขออนุญาตเข้า
อะไร
สไตล์ล็อกดูดันดูดันดิบ
สไตล์อะไร
สไตล์ล็อก
รู้จักสไตล์เนี้ยเป็นสไตล์ล็อบที่ผู้หญิงชอบเที่ยว
ยังไงวะ
เฮาดูสาวขาล็อกฉันดูสาวขาเลียนฉันดูมันกระเดียน
เฮ้ย นั่นมึงผู้สาวขาล้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิชะ
ไอ้บ้ารอบที่มันแบบที่ขึ้นขึ้นลงลงอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันเละ เฮ้ยหมัก
อะไร
มึงมีนี่ป่าวะไอ้ grandfather wink อะ
อะไรวะ grandfather wink
Grandfather แปลว่า
ปู
wink แปลว่า
กระพริบ
ปูกระพริบมีปูกระพริบบ้านป้ามึงเหรอ grandfather แปลว่าอะไรใหม่
ตา
wink กระพริบตากระพริบปิ๊บปิ๊บเอาใหม่
ตา เอาอะไร
grandfather
ตา
wink
หลิว
ตาหลิวตาหลิว
ตาหลิว
มีไหม
มี
เอามา
เฮ้ยเนี่ย
งกเหรออ๋อเรางกไม่เอาก็ได้
กว่าจะได้กินหาปัญหาชาวกูอยู่นั่นแหละทิพหายภาษาอังกฤษ grandfather wink บ้านมึงมั่วซั่วไปหมด
ไหนวะ มีเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
อะไรกูอยู่นี่
ไอ้หมักมึงมี machine share ปะ
machine share อะไร
machine แปลว่าอะไร machine แปลว่าเครื่องแชร์แปลว่าการแบ่งปันรวมกัน machine share แปลว่าเครื่องปั่น สรุปมีเปล่าขอบคุณมากป๋า
อืมขนมปังฝรั่งเศสนะโอ้ย
ไอ้บัก
อะไร
มีแบตเตอรี่ปะ
โอ้ไม่ต้องกินแล้วมั้งกู
มีแบตเตอรี่เปล่า
บอลนี่มันห้องครัว
อย่าเฉยๆมีเปล่า
เฮ้ยห้องครัวนะ
มีแบตเตอรี่เปล่า
มี เอ้า
เดี๋ยวเห็น
จับดีๆปั๊บ
เนี่ยมึงตัดอะไรมา
ขนสัตว์
ขนสัตว์เหรอทำไมมันหงิกอ่ะ
เออหมาพุดเดิ้ล
อ๋อ
หมาพุดเดิ้ลไปไปเออโอ้โหจะได้กินแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้มา
อะไรวะบอล
มึงมีแป้งป่ะมันต้องใช้แป้งด้วยไง
โอ้โหบอลกูทำเบเกอรี่เนี่ยมันก็ต้องมีแป้งดิ
เออขอแป้งหน่อย
ไหนอะเอ้า
แป้งอะไรมึงเนี่ย
แป้งทำขนมปังนะ
นี่มันแป้งทาหน้าเอาไว้ทำอะไรเนี่ยแป้งเนี่ย
ใช้ถ้าเน็ตนี่แล้วเรากูโรยนะทำขนมปังเออเรากินไงห้ามดิ
ไม่ไม่ชอบดู
เอาจะเอาแป้งเอาไปสิเอ้า
แป้งอะไร
แป้งทำเบเกอรี่ไง
ขาวไหม
ขาว
มันร่อนไหมมันร่อนไหม
ร่อน
ร่อนเล็กไหม
เล็กบางทีเล็ก
เล็กประมาณไหนประมาณนี้ไหม
ไม่บางทีใหญ่
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
เป็นไงต่อ
เร็ว
เร็วด้วย
เวลาร่อนยาวเลย
โอ้ร่อนยาวด้วย
สุดยอดจริงห้องเราแต่เราเท่อะ
ไปไปไปพวกเราไปไปไปเดี๋ยวพวกเรานะวางของกันให้เป็นที่เป็นทางเลยนะเออโอเคจัดแจงมึงเอาตรงไหนก็เลือกเลย
จองแล้ว
เฮ้ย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 
จองผ้าม่าน
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ยัง
อ๋อยังไม่ทำอะไรกันพวกมึงทำอะไรเนี่ย
ห้องมึงกว้างมากอ่ะของครบทุกอย่างเลย
แต่กูไม่อยากคบกับพวกมึงแล้วเพราะพวกมึงอยากได้ของครบๆอย่างนี้ใช่ไหมไปที่นี่เลยคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์
ถึงเวลาแล้ว
บ่ายคนละ
ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงคอนโดของคุณให้มีสไตล์แบบนี้ให้ความดิบๆเท่ๆแบบนี้และไม่ต้องกังวลกับงบที่บานปลายเฟอร์นิเจอร์สไตล์ loft จากคอนเซปต์ช่วยคุณได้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 สวยครบเซตตอบโจทย์ทุกความต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมคลิกที่ คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม
เฮ้ย รอเหลาอ่ะ
มาบูมกันหน่อยมา
มา คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม
รวยรวย